โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่กอของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้เรากลับมารีวิวกันอีกครั้งนะครับผมตัวที่จะรีวิวในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Liopleurodon นั่นเองนะครับผมว้าว นี่เลยครับผม โอ้โหเป็นไงหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใครครับผมโอ้โห อย่างเท่ครับผมเจ้าตัวนี้ครับผมเท่าที่ดูในประวัติมาเนี่ยมันเป็นสัตว์นักล่าที่แบบแข็งแกร่งด้วยครับผมแล้วก็ดุร้ายพอตัวเลยนะแล้วตัวจริงๆมันใหญ่ด้วยใช่ไหมแต่สเกลในเกมมันได้เท่านี้เลยครับผมทุกตัวเลยโมซายยังเล็กเลย <laughs> โอเคไปกินอาหารด้วยลูก ฟึบโอ้เป็นปลาน้อยครับผมจริงๆต้องกินปลาไอ้หลามแล้วไหมต้องกินฉลามแล้วไหมเฮ้ยลูก โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้เอาละครับผมท้องอิ่มกันแล้วฮะก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับผมจะขอบพระคุณมากเลย โอเคมาดูร่างแรกกันครับผมร่างแรกเนี่ย ทรงมันจะแบบ ตัวมันเนียนๆไหมตัวมันเนียนๆเลยครับผมเลี่ยมๆสวยด้วยนะ คือข้างหลังมันจะเป็นสีม่วง สีม่วงอ่อนๆครับผมอ่อนปะว่าอ่อนหรือเข้มวะ <laughs> เอ้า ยังรีวิวไม่เสร็จเลยไปร่างสองครับผม เอ้า เดี๋ยวนะ มัน อ๋อมันจะเข้มกว่าหน่อยครับผมร่างสองมันจะเข้มกว่าร่างแรกหน่อยครับผมโอ้โหตาเราไม่ค่อยดี <laughs> ถือว่าเข้มกว่ากันสักนิดนึงเลยครับผมมาร่างที่สามครับผม ร่างที่สามนี้จะออกเข้มจัดๆเลยครับผมก็คือเข้มไปแบบโทนสีม่วงแบบเข้มๆสว่างๆเลยครับผมและมีสีเหลืองแซมครับผม มันจะออกเหมือนลายเพลิงลายไฟอย่างนั้นป่ะ มันจะออกประมาณนั้นเลยครับผมสีเหลือง เฮ้ยแต่เฮ้ยลายนี้ก็ถือว่าสวยดีนะถ้าเทียบกับร่างสองคือมันไม่มี detail ว่าแบบ ขีดๆหรืออะไรอย่างนี้ครับผมแต่อันนี้คือ detail มันเยอะครับผมแต่พอร่าง max ครับผม ร่าง max เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว สีมันจะออกสว่างเลยนะ สว่างเป็นม่วงสว่างไปเลยครับผมซึ่งต่างจากร่างสามที่เป็นแบบม่วงดำๆครับผมม่วง black ม่วงเข้มอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นม่วงสว่างแล้วก็มีลายคาดเหลืองๆแล้วก็มี อะไรที่แตกต่างช่วยกันวิเคราะห์ได้ครับผมเพราะบางทีดูก็ไม่ดีทั่วหรอก <laughs> จะมีพวกกระดูกครับผมเพิ่มขึ้นมาตรงจมูกแล้วก็ช่วงหลังนั่นเองครับผม ใช่ไหมกระดูกนี่ขึ้นมาทุกตัวอยู่แล้วครับผมเกมนี้ไดโนเสาร์เวลา level max มันขึ้นทุกตัวจริงๆครับผมและส่วนของสีก็จะมีเปลี่ยนไปด้วยเนาะถือว่าสวยดีครับผมแล้วก็บินไปอีกแล้วครับผมโอเคมาดูค่าพลังกันครับผม level max เนี่ยเลือดจะอยู่ที่ 1,896 damage อยู่ที่ 485 แล้วก็ทำเงินอยู่ที่ 145,152 ต่อ 12 ชั่วโมง ว้าว ว้าวครับผมถือว่าระดับ legend ระดับแรกนี่ถือว่าได้เยอะอยู่นะค่าพลัง แล้วเขาก็กลับมาแล้วครับผมทุกคนแล้วเจ้านี่ยังมี fuse hybrid ด้วยครับผมนั่นไง ฟิลกับเจ้าปลาทำลายเรือนะผมปลายักษ์นั่นเองครับผมทุกคนว้าว ซึ่งตอนนี้ทั้งสองก็ level max แล้วนะผมเดี๋ยวจะเอามาฟิลให้ดูชมกันครับผมทุกคน ลีกไอ้นี่จะมาแล้วลีกคอมปี้ใครอยากเก็บก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยครับผมมาจัดครับผม โห โห ทำไมตัวเบาจังอะ <laughs> เฮ้ยทำไมตัวเบาจังเลย เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องเอาชนธาตุดีกว่าเนาะ ไหนๆตัวก็เบาแล้วเอ้ยเราเล่นสัตว์น้ำนี่ส่วนใหญ่จะเอาแบบชนธาตุครับผม ที่จะไม่เอาชนะธาตุนะผมไม่เอาได้เปรียบ AI ไม่จำเป็นครับผมมา <laughs> เอ้ยแต่ถ้าพวกไดโนเสาร์ไม่ได้นะ จัดครับผม เพราะว่าสัตว์น้ำเราอ่ะมันมีอยู่ครับผมมันมีเยอะอยู่แต่ว่าแพ็คนี้มันก็ไม่ได้โหดด้วยไงมันก็ชนธาตุได้ไง ถ้าเป็นแพ็คเงินเขียว JW อย่างนี้ชนธาตุได้ไหมมันไม่ได้ครับผม <laughs> โอ้โหลำพังก็ค่าพลังต่างแล้วก็ตกสองมาครับผมโอ้โหโยกกันเลยทีเดียวกลับเข้าสู่เกมก่อนครับผม ตอนนี้บ่นไปเยอะแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาครับผมแบบนี้ถึงเราจะแบบ ชนธาตุก็เถอะ โอ้โหแล้วยังไม่ตายครับผมเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะพี่อโมไนท์ว่ะโอ้โหเป็นไง ดีแล้วเรากันไว้ ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับปลาตัวนี้ ไปนอนซะเจ้าดังเกิล ปับเรียบร้อย เอาละครับผมตอนนี้ก็ส่งคอยาวลงมาแล้ว สามอ่ะ เฮ้ยมันต้องตีสองแหละเพราะเราเหลือแต้มเดียว โอ้โหโยกกันเลยดีเดียวครับผม ไม่มีปัญหาแอมโมไนท์ทำดีแล้วลูกเอาละครับผม5 แต้ม แบบนี้มันจะมีปัญหานะเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาดังเกิลมากันว่ะเพราะว่า ถ้าเกิดเราพลาดตัวไอ้โหไอ้หลามตายนี่เรียบร้อยเลยนะดังเกิลมาแพ้ธาตุคอยาวอีก จบไม่สวยครับผมแบบนี้ <laughs> เราชัวร์แล้วก็ตบ5มาแล้ว ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมดีแล้วลูกพ่อหมาครับผมเจ้าหลามฟันคมฟันเขี้ยวฟันกลาง สั่งสอนในคอยาวไปก่อนยังไงฟันเองจัดการคอยาวได้สบาย ดังเกิล แพ้ธาตุอยู่แล้วนี่เราอะไม่มีปัญหา ไปนอนบับเรียบร้อย เอาละครับผมมา โห 100% ครับผม100โอ้โหตีสี่ด้วย มันต้องอย่างงานมันต้องอย่างงานเฮ้ย ถ้าเราไม่กันหนึ่งนี่มีสิทธิ์ตายนะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าไม่รู้ damage จะถึงหรือเปล่า แต่ก็มันก็ไม่มีวันถึงไปนอนมาแล้ว ฟืบวนหนึ่งรอบสนามวนไหมวนครับผมลงมาเลี้ยวลงมาแล้วก็ง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามมา โอ้โห หมุนนานแล้วด้วยนึกว่าจะหลุดแล้ว <laughs> เครื่องมันร้อนอยู่เลยเนี่ยเล่นเนี่ยโอเครอบสองอ่ะเอาค่าพลังใกล้ๆกันเนาะนี่แหละใกล้สุดไหมใกล้สุดๆเลยครับผมตัวหน้ากับตัวหลังนี่คือมันไม่ใช่ใกล้ธรรมดาดิมันเหมือนเปียบเลยครับผมค่าพลังไปจัดครับผม ตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันแต่เลเวลไม่เหมือนกันครับผม ไม่มีปัญหาเลเวลต่างกันนิดหน่อย ยังไงตัวเลขก็ไม่ได้นะเนี่ย ขอให้มันอย่าเอาไปชาร์จนะ ยังไงเราก็ต้องกันปะวะ รอบแรก ถ้าเราไม่กันเราก็ตุยเลยนะถ้ามันตีสอง แล้วจะเหนื่อยด้วยเพราะเราเล่นเสมอธาตุไงเราไม่ได้เล่นแบบชนะธาตุแพ้ธาตุไง เราเล่นเสมอธาตุแล้วโอ้โห เฮ้ยมันจะกันสองโอ้โหดีโชคดีที่มันคิดเหมือนเราถ้ามันชาร์จเมื่อกี้คือโอ้โห แล้วรอบนี้จะไม่ชาร์จใส่ตูใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหกันสองครับผมโอเคอย่างน้อยเราก็มีแต้มแล้ว ไม่อยากจะเสี่ยงครับผมรอด โอ้โหรอดอีกแล้วสวยงาม มันต้องอย่างนั้นเลยเพื่อนยาก AI เองต้องอย่างนี้ทำตัวแบบ ไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวเขาจะหาจับไต่ได้ว่าเองรู้เยอะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะจับไต่ได้เฮ้ยเบิบ เรียบร้อย เอาละครับผมออกมาเองจะออกมาสักกี่ตัวก็ออกมา5แล้วครับผม5แต้มไหม5แต้มครับผมเบิบปั๊บ เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีแล้วมาแล้วครับผมเจ้าเต่าขนอง เฮ้ยวันนี้ชิวจัดครับผมบอกเลยว่าชิวจัดนะอันนี้ก็ 100% แล้วนะชนะแบบ 100% แล้วนะ เมื่อกี้ก็ 100% เฮ้ยบับเรียบร้อยครับผม เอาละส่งเจ้าคอยาวลงไปอีกแล้วครับผมไอ้นี่มาทั้งรอบแรกรอบสองเลย สี่มา เรียบร้อยตีแค่3แบบนี้แล้วยังไง มี8เด้อเว้ยเพื่อนมี8เด้อเว้ยคอยาวเองจงไปนอนบนสวรรค์ไปเลยเต่าขนองมา วืบ หมุนปืนลูกข่างสายฟ้าเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม ชิวเกิน ชิวเกินนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย รอบท้ายครับผม โอ้โหนี่ขนาดเล่นแบบเสมอท่าเลย เฮ้ยแต่ โหมันรู้ว่าเราจะรีวิวหรือเปล่าเดี๋ยวไอตัวท้ายเนี่ยเดี๋ยว เหมือนรู้ว่าเรารีวิวอะ <laughs> โอเคน่าจะไหวแล้วปะจัดครับผม มาละแล้วเราต้องรีวิวด้วยนะครับผม ต้องเก็บไว้ในใจอะตัวท้าย เหมือนมันรู้ว่าเราจะมารีวิวอะ <laughs> โอ้โหใส่ตัวมาซะเหมือนเปียบ แม่เหมือนลักหน่อยก็ไม่ได้พอขุกกิกอะ นี่เหมือนเปียบ เอาละครับผม AI มัน ทำไมมันเล่นแบบนี้ ช่วงนี้มันชาร์จบ่อยนะ ชาร์จบ่อยกันบ่อยแล้วแต่อารมณ์มันครับผมบางทีก็ชาร์จ7บางทีก็กัน4เฮ้ย อะไรวะ เอ้า <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเราเอาแต้มไว้ก่อนทั้งนั้น เดี๋ยวนะ4 1ไม่มีปัญหาหรอก ไม่มีปัญหาครับผมปึ๊บโอเคโยกกันไปเลยตีมาหมดแบบนี้สวยงามดิ ไม่มีปัญหาครับผมเจอแบบนี้ ไปเอ้ย เอ้า มันเหลือ1เหรอ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้มองเป็นเลข4นะเนี่ย ยังว่ามันตีหมดอยู่เลยอะไรครับเนี่ยโอ้โหปามี่โอ้โหเรียบร้อย ทำให้ตัวเองลำบากเฉยมาละครับผม ตูจะรอดไหมเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้ง <laughs> โอ้โหนับอยู่ดีๆอะนับอยู่ดีๆมันยังหลงเลยฮะมันดูเลข เลข3มองเป็นเลข4ได้ไงปามี่โอ้โหเรียบร้อยไปฮะ คือไม่ ก็มองเป็นเอ้ย อะไรของตัว <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกยังไงก็ไม่เพเอาละครับผมมันเปลี่ยนตัวลงมาแบบนี้ โอ้โหเรียกว่ายามกันชัดๆเลยอะผมและเราจะไม่เปลี่ยนตัวได้ยังไงใช่ไหมตัวเดียวกันก็ต้องล้มตัวเดียวกันครับผมมา Liopleurodon ส่งเสริมมันหน่อยดิลูก แล้วตัวท้ายลงมาจะไม่ตบเราตายใช่ไหม จะไม่ตบเราตายใช่ไหมเฮ้ยเพื่อน มาไป นอนวับเรียบร้อยคราวนี้ไม่มีพลาด <laughs> พลาดแล้วอย่าพลาดซ้ำปะมี่ จำไว้ด้วยพูดไว้ดิมันมี4แต้มเนี่ยมันมี4แต้มแบบเนี้ย พูดไว้ เอาละครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวฮะเพราะเราต้องดูท่าไม่ตายใช่ไหมมา AI คงถามเอ้ยมันทำเพื่ออะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย AI ขอดูท่าไม่ตายหน่อยดิ จะตีก็ตีมาแต่มันก็ตีเราไม่เข้าอยู่ดีเลยว่ะ ทุกคนก็ดู damage และดูลดทอนแบบนี้โอ้โห วันนี้อะไรครับเนี่ย6มา6มา6ครับผมโอ้โหแบบนี้สวยงามปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะตุยไม่ตุยครับผมตอนนี้ส่งมาครับผมไลโอ มาแล้ว เรียกสั้นๆก็บอกว่าผมไลโอบอเนาะชื่อยาวไป ไปนอนมาครับผมหมุนควงสว่านไปหนึ่งรอบ ไม่เฮ้ยยังไม่ควงวิ่งเข้ามากัดแล้วก็หมุนโอ้โหมีหมุนด้วยแง่มเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม โอ้โหเป็นไงอ่ะดุดันไม่เกรงใจใครครับผม สัตว์โลกที่ดุร้าย จริงๆมันเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งเลย โอ้โห เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราได้ซองแล้วได้ซองแบบนี้ปลดล็อกด้วยนะผมอย่าลืมเก็บกันด้วยนะ โห DNA 500แล้วช่วงนี้ลดราคาเยอะด้วยนะ DNA อ่ะใครมี DNA ก็อย่าลืมซื้อไว้อะผมช่วงนี้กำลังลดราคาเลยนะครับผม มันเป็นตัวเท่ๆนะเห็นไหมโอ้ยเท่มากครับผมเพราะร่างแม็กมีกระดูกมีอะไรครับผมซึ่งไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มีกระดูกโผล่มาแบบนี้หรอกแต่เขาดีไซน์มาคือแบบ แม่มันเท่จริงครับผมแล้วด้วยสีด้วยอะไรที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะยังไงก็รอดูว่าแบบไดโนเสาร์ตัวใหม่ครับผมเขากำลังทยอยเข้ามาจาก Jurassic World อะไรนะผมกำลังเอาเข้ามาเรื่อยๆเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม